ทุกคน รู้จักไส้ติ่งกันไหม แล้วไส้ติ่งคืออะไรล่ะ ไส้ติ่งคือ อวัยวะส่วนหนึ่งของทางเดินอาหาร ลักษณะเป็นท่อปลายตันยาวประมาณ สามถึงสี่ นิ้ว มีหน้าที่เกี่ยวกับระบบภูมิคุ้มกัน และสะสมเชื้อแบคทีเรียที่ช่วยในระบบการย่อยอาหาร ถ้ามีเศษอาหารไปอุดตัน จะทำให้เป็นไส้ติ่งอักเสบได้ สงสัยกันใช่ไหมล่ะว่า เราจะทราบได้อย่างไรว่าเราเป็นไส้ติ่งอักเสบ เรามาลองสังเกตอาการไส้ติ่งอักเสบกันเถอะ หนึ่ง มีอาการปวดอย่างเฉียบพลันที่บริเวณรอบสะดือด้านขวา สอง คลื่นไส้ อาเจียน สาม เบื่ออาหาร สี่ มีไข้ต่ำๆระหว่าง สามสิบเจ็ดถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียส ห้า มีอาการท้องเสีย ท้องผูก หรือมีอาการท้องอืดร่วมด้วย แต่ถ้าเรามีอาการปวดที่รุนแรงมากขึ้น จนถึงขั้นต้องผ่าตัด เราจะมีวิธีการเตรียมตัวอย่างไรบ้างล่ะ หนึ่ง แพทย์จะถามประวัติอาการ และตรวจร่างกายด้วยการกดบริเวณท้องตามจุดต่างๆ เพื่อหาสาเหตุของอาการปวดท้อง และประเมินว่าเราเป็นไส้ติ่งอักเสบหรือไม่ สอง งดอาหารและเครื่องดื่มอย่างน้อย แปด ชั่วโมงก่อนเข้ารับการผ่าตัดไส้ติ่ง สาม แจ้งให้แพทย์ทราบก่อนว่าเราแพ้ยาชนิดใด กำลังใช้ยารักษาชนิดใดอยู่ หรือกำลังรักษาอาการป่วยใดอยู่ สี่ ควรแจ้งให้ครอบครัว เพื่อน และบุคคลใกล้ชิดทราบ เพื่อให้บุคคลเหล่านั้นคอยดูแล หรือขับรถส่งผู้ป่วยภายหลังการผ่าตัด วิธีการรักษาไส้ติ่งอักเสบ ทำได้โดยการผ่าตัด แพทย์จะพิจารณาเลือกใช้วิธีการผ่าตัดตามความเหมาะสมกับสภาพร่างกายของผู้ป่วย และความรุนแรงของอาการอักเสบ การผ่าตัดไส้ติ่งมีสองวิธี คือ การผ่าตัดแบบเปิดผ่านทางหน้าท้อง และการผ่าตัดผ่านกล้อง การผ่าตัดแบบเปิดผ่านทางหน้าท้อง แพทย์จะผ่าเปิดช่องท้องบริเวณช่วงท้องด้านล่างขวา เป็นความยาวประมาณ สองถึงสาม นิ้ว แล้วจึงทำการผ่าตัดไส้ติ่ง ซึ่งวิธีนี้เหมาะกับผู้ที่เคยทำการผ่าตัดหน้าท้องมาก่อน การผ่าตัดผ่านกล้อง แพทย์จะทำการผ่าตัดเปิดช่องเล็กๆบริเวณหน้าท้อง แล้วสอดเครื่องมือเข้าไปเพื่อทำการผ่าตัด มีแผลขนาดเล็ก หนึ่งถึงสอง เซนติเมตร บริเวณสะดือ มีแผลขนาดเล็ก ศูนย์จุดห้า เซนติเมตร บริเวณเหนือหัวหน่าวและบริเวณท้องน้อย โดยวิธีนี้เป็นเทคโนโลยีการผ่าตัดที่ค่อนข้างเป็นที่นิยม เนื่องจากวิธีนี้ทำให้เกิดแผลที่เล็กกว่า ความสวยงามของแผลดีกว่า และผู้ป่วยสามารถฟื้นตัวได้ในระยะเวลาอันรวดเร็ว เมื่อเราผ่าตัดเสร็จแล้ว จะต้องมีวิธีการดูแลดังนี้ หนึ่ง การพักรักษาตัวในโรงพยาบาล หลังการผ่าตัด ผู้ป่วยจะต้องพักฟื้นอยู่ในโรงพยาบาล หนึ่งถึงสาม วัน เพื่อรอดูอาการและสังเกตการเต้นของชีพจร แพทย์จะพิจารณาอาการของผู้ป่วยโดยรวม หากไม่พบสัญญาณที่เป็นอันตราย จึงจะอนุญาตให้ผู้ป่วยกลับไปพักรักษาตัวต่อที่บ้านได้ และหากไม่มีอาการแทรกซ้อนที่เป็นอันตรายหลังการผ่าตัด ผู้ป่วยจะฟื้นตัวและหายดีเป็นปกติภายใน สี่ถึงหก สัปดาห์ สอง การใช้ยา ยาปฏิชีวนะ แพทย์อาจจ่ายยาปฏิชีวนะบางชนิด เพื่อช่วยป้องกันการติดเชื้อแบคทีเรีย ยาต้านอาการอาเจียน ใช้เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอาการท้องไส้ปั่นป่วน และอาการคลื่นไส้อาเจียน ยาแก้ปวด กลุ่มยาแก้ปวด ใช้เพื่อบรรเทาอาการเจ็บปวดที่เกิดขึ้นจากการผ่าตัด สาม การใช้ชีวิตประจำวัน ควรรักษาความสะอาดบริเวณแผลผ่าตัด เพื่อไม่ให้เกิดการอักเสบติดเชื้อ รับประทานยาตามที่แพทย์กำหนด และไปพบแพทย์ตามที่นัดหมายเสมอ หากรู้สึกเจ็บปวด หรือต้องการความช่วยเหลือ ควรรีบขอความช่วยเหลือจากแพทย์หรือผู้ดูแลทันที สี่ การสังเกตสัญญาณการติดเชื้อ แผลจากการผ่าตัดและความเจ็บปวดที่เกิดขึ้น จะทุเลาลงภายใน สองถึงสาม วันหลังการพักฟื้น แต่หากมีอาการอื่นที่เป็นสัญญาณของการติดเชื้อ ควรรีบไปพบแพทย์เพื่อทำการรักษา โดยอาการที่เป็นสัญญาณเหล่านั้นได้แก่ หนึ่ง มีไข้สูงมากกว่า สามสิบแปด องศาเซลเซียส สอง ตัวหนาวสั่น สาม มีรอยแดงหรือบวมรอบแผลผ่าตัด โรคไส้ติ่งอักเสบ รักษาได้ด้วยการผ่าตัด แต่การผ่าตัดไส้ติ่งอักเสบ แบบไหนที่ง่ายและมีผลกระทบต่อการใช้ชีวิตประจำวันของคุณน้อยที่สุด ขึ้นอยู่กับที่คุณจะพิจารณา และถ้าหากคุณคิดว่าไม่มีปัญหา คุณก็จะพบว่าการรักษาไส้ติ่งอักเสบ เป็นอะไรที่ง่ายกว่าที่คุณคิดไว้มากเลยทีเดียว